หลังจากมีกระแสข่าวพบสารตกค้างในองุ่นไซมัสคัสส่งผลกระทบอย่างหนักค่ะต่อผู้ค้าในจังหวัดตรัง
ร้อยยี่สิบบาทนี่ก็ถูกนะ
โดยเฉพาะที่ตลาดท่ากลางที่ยอดขายตกลงอย่างหนัก แม้จะลดราคาลงแล้วก็ตามค่ะ จากการลงพื้นที่สำรวจที่ตลาดท่ากลางเขตเทศบาลนครตรังค่ะพบว่าร้านค้าทุกร้านได้รับผลกระทบจากกระแสข่าวดังกล่าวทำให้ต้องลดราคาองุ่นไซมัสคัสลงจากกิโลกรัมละ
โลละอะไรนะ
สามร้อยห้าสิบบาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
น้อยลงอะคะ
หลายวันแล้วค่ะ หลายวันแล้วค่ะ
หลายวันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ หลายวันแล้ว
อืมปกติเราขายได้วันหนึ่งหลายโลไหมคะวันหนึ่ง
หลายโลค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะคะ
น้อยน้อยลงเยอะเนาะ
อ๋อน้อยลงเยอะเลยใช่ไหมแล้วปกติเราซื้อมาจากไหนอะคะ
ค่ะ สั่งมาจากนครบ้างหาดใหญ่บ้าง
สั่งมาทีละ
ตลาดวัวหยิดนะน้อง มันอย่างละสิบกลองสิบกลอง แต่ว่าพี่ดงจะสั่งมาเยอะตอนหน้าวันพระนั่นแหละหน้าวันพระแล้ววันนี้ก็ทยอยขายทยอยสั่งได้
อืมสั่งมาทีละทีละเยอะไหมคะ
ไม่เยอะน้องเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่
อ๋อ
มันแย่
วันละกี่กล่องกล่องหนึ่งกี่โลอะคะ
กล่องหนึ่งสามโลสองโลกว่า
อ๋อ
อย่างละสิบกล่อง มีเม็ดสิบกล่ององุ่นไซมัสสิบกล่อง
อ๋อกล่องหนึ่งกี่โลนะ
แต่ว่า กล่องละสองโลเจ็ดใช่ไหม
แต่มันขายได้น้อยลงเยอะเลย
ค่ะ
และในขณะที่บางร้านถึงขั้นต้องแจกองุ่นให้กับพนักงานเพราะขายไม่ออกลูกค้าไม่กล้าซื้อค่ะ
ขายไม่ใช่ได้นะ
อ๋อคนก็คือมันมีผลมา
เดี๋ยวนี้ใกล้ไม่ได้เลย
ขายไม่ได้เลยนี่สั่งมาจากไหนคะ
ตั้งมาจากหัวอีก
นคร อืม มีผลกระทบเยอะไหมคะ
ไม่ ไม่ใกล้ไม่ได้ก็เราไม่ใกล้มันก็แจกได้
อ๋อเราก็เลยไม่สั่งมาเราไปเราไปรับมาหรือเราสั่งมาคะ
สั่งตูไถรถสิบล้อมา
อ๋อสั่งมาทีละเยอะไหมคะพี่
ไม่อ่ะลังนี่เมื่อก่อนวันละสิบเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนรู้สองร้อย
ตอนนี้เราเท่าไหร่แล้วคะ
ร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบก็ไม่มีคนซื้อแล้ว
อ๋อ
หลายร้านตัดสินใจเลิกสั่งองุ่นไซมัสคัสมาขายชั่วคราวค่ะ หันไปขายผลไม้ชนิดอื่นแทนเพื่อลดการขาดทุน